สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามา เปิดถุงบิ๊กแบ็กนะฮะเป็นของฝากจากโคราชนะครับ จะมาขอคำแนะนำ เอฟ ซี หน่อยนะครับ ว่าจะทำเมนูอะไรดีนะครับ อันนี้คุณแม่ฝากมาให้นะครับ นี่ที่ท่านผู้ชมเยอะมากนะฮะอันนี้เป็นหน่อไม้นะครับ อยากให้ทำเมนูอะไร คอมเมนต์บอกได้นะครับนี่นะเป็นหน่อไม้ต้มนะครับ ไม่ใช่หน่อไม้ส้มนะฮะเป็นหน่อไม้ต้ม อยากให้ทำเมนูอะไรชม คอมเมนต์มาบอกได้นะครับโอ้โหเนี่ยเยอะมากท่านผู้ชม ถั่วพู ถั่วพูเป็นถั่วพูเกษตรนะฮะลูกใหญ่มาก เป็นถั่วพูแบบอย่างนี้นะครับ อยากให้ทำเมนูอะไรแนะนำนะครับ ไม่ต้องยำก็ได้นะครับ เป็นเมนูอย่างอื่นก็ได้นะครับ เห็นเมนูยำก็ทำเยอะมากแล้วนะครับ เป็นถั่วพูเกษตรนะฮะฝักใหญ่ๆยาวๆเลยนะฮะ ถั่วฝักยาวโอ้โหนี่นะฮะ ยาวจริง อันนี้คุณแม่ปลูกเองหมดเลยนะฮะคุณแม่กับพี่สาวนะครับ ฝากมาให้ นี่นะครับ ฝักโตๆยาวๆ อยากให้ทำเมนูอะไรแนะนำได้นะครับเชฟชาติคิดไม่ออกนะครับเนี่ยเยอะมาก มะเขือเปาะ นะฮะมะเขือเปาะ แบบลายนะฮะไม่ใช่แบบเจ้าพญานะครับ อันนี้แกงคั่วน่าจะอร่อยผัดเผ็ดก็น่าจะอร่อยนะฮะ ฟักทองลูกเบลเลยนะฮะมีแบ่งมาครึ่งนึงนะครับอีกครึ่งนึงแบ่งไปอีกบ้านนึงนะครับ นี่นะครับ แนะนำเมนูได้นะนี่แกงคั่วน่าจะอร่อย อยากให้ทำเมนูอะไรแนะนำได้นะครับ นี่อะไรนี่แตงนี่แตงอะไรเนี่ย แม่บอกเป็นแตงร้าน ใช่หรือเปล่าครับแตงร้านใช่ไหมครับ แตงร้านน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าครับ แต่บอกเป็นแตงนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะชาติจะลองตำดู หรือจะยำนะฮะ ท่านผู้ชมรู้ว่าแตงอะไรแนะนำหน่อยนะ บอกชื่อทีนะครับ ว่าทำอะไรอร่อยนะครับ เดี๋ยวชาติจะลองตำดูจะอร่อยหรือเปล่า พริกโอ้โหมีพริกมาพร้อมนะครับ พริกขี้หนูจินดาเขียวแดงนะครับ แต่โคราชนะฮะขึ้นชื่อนะฮะพริกนะครับพริกเผ็ดมากนะฮะปลูกพริกเผ็ดกันมากเลยนะฮะที่โคราชนะครับ แถวบ้านเชฟชาติที่โคราชนะครับปลูกพริกกันส่วนใหญ่นะฮะ พริกแห้งก็มีมาด้วยนี่นะครับ โอ้ หอม นี่อะไรเนี่ย มะตูมโอ้โหมะตูมตากแห้ง อบด้วยหรือเปล่าเนี่ย ตากแห้งนะครับ อันนี้ต้มเป็นน้ำมะตูม น่าจะอร่อยอันนี้เชฟชาติทำซาลาเปา ไปฝากคุณแม่นะครับซาลาเปาแต่ดูดิกลับมานะครับเท่าตัว <laughs> เชฟชาติทำซาลาเปาไปฝากคุณแม่อย่างเดียวนะฮะ ได้กลับมาเพียบเลยนะฮะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่เลย โอ้ยพริกป่นก็มีมาด้วยนะครับพริกป่นหรือพริกลาบเนี่ยพริกป่นนะ พริกป่นนะครับโอ้โหนี่เผ็ดแน่นอนผมต้องเก็บไว้ ทานเองเชฟชาติทานเผ็ดมากนะฮะของคุณแม่นี่แน่นอนจริงๆเลย พริกป่น นี่อะไรเนี่ย อืมเยอะจัด มะขามเปียกครับอืม มะขามเปียก ครบ มีอีกส่วนหนึ่งครับแบ่งไปอีกบ้านนึงนะครับมีอีกส่วนหนึ่ง อืมเยอะมาก อันนี้เป็น มะขามที่บ้านนะฮะแม่ทำเป็นแช่อิ่มอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่แนะนำเมนูนะครับอันนี้ทานได้เลยนะครับ อืม หอมมาก ขอบอกเลยว่าฝีมือแม่นะฮะแน่นอนจริงสำหรับ มะขามแช่อิ่มนี่นะครับ เป็นต้นที่บ้านเลยนะฮะ เชฟชาติทำ ชิมให้ดูนะฮะรสชาติจะประมาณไหนนะปกติ แม่เชฟชาติทำอร่อยมากนะครับ พริกป่นลงไปครับ เป็นทำเป็นพริกป่นจิ้มนะฮะ ตามด้วยเกลือนะฮะ หนึ่งช้อน เชฟชาติมีสูตรนะท่านผู้ชมมีสูตรสูตรนี้อร่อยมากเด็กๆตอนเด็กๆชอบทำทานทำไปโรงเรียนนะครับ ผงปรุงรสนะครับครึ่งช้อนนะครับ ลองไปทำทานดูสูตรนี้ อร่อยแน่นอนนะฮะ ผงชูรสครึ่งช้อนนะครับ อันนี้ทำแค่นิดหน่อยก่อนนะฮะคลุกเคล้าครับอืม สูตรนี้เชฟชาติทำแล้วก็ห่อไปโรงเรียนนะฮะ ห่อไปโรงเรียนแล้วก็หามะยมหามะขามอ่อนนะฮะ ข้างโรงเรียน พักเที่ยงอร่อยมากอ่านี่นะฮะ มา ลองชิมหน่อยดูท่านผู้ชม คุณแม่นี่แบบ หิวอ่ะ นี่ มาลองน้อย ไป แอดมินหิวแอดมินน้ำลายสอ อืม เดี๋ยว เปรี้ยวๆแล้วก็อมหวานนิดๆนะครับมีความเค็มในตัว อืม อร่อยมาก เดี๋ยวไปแบ่ง ข้างบ้านด้วยนะครับ อืม เอาไหม อืม รสชาติดีมาก มีเปรี้ยวนำนิดๆนะฮะหวานตาม แล้วก็มีเค็มแบบหน่อยๆนะฮะ อืม ได้เลยอร่อยมาก ฝากด้วยนะครับ อยากให้ทำเมนูไหนให้ชมนะครับ แนะนำเข้ามาได้นะครับโหเยอะมาก มี มะเขือ ถั่วฝักยาว แตงนะฮะ อย่างที่บอกเลยแตง นี่ไม่ใช่แตงร้านนะที่เท่าที่ชาติเชฟชาติรู้จักนะฮะแตงร้านจะเป็นลูกยาวๆอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นแตงร้านพันธุ์อะไรไม่แน่ใจนะฮะแต่คุณแม่บอกว่าเป็นทำเป็นร้านนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเชฟชาติจะลองตำดูก่อนท่านผู้ชมมีเมนูไหนก็แนะนำมาได้นะครับ ถั่ว ถั่วพู อ่าเมนูนี้ นอกจากยำแล้วทำเมนูอะไรอร่อยแนะนำได้นะครับถั่วพูเกษตรนะฮะอันนี้จะไม่เหมือนตามท้องตลาดนะฮะ นี่นะอันนี้ไม่ใช่เรียกว่าถูเอ่ออันนี้ไม่ได้เรียกว่าถั่วพูนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าถั่วพู นะ ถั่วพูนะฮะถั่วพูถั่วพู เมนูอะไรแนะนำได้นะครับ หน่อไม้อันนี้เชฟชาติว่าจะอีกหนึ่งเมนูว่าจะแบบเอ่อแกง เป็นห่อหมกหมกกระทะนะฮะหมกกระทะ ใส่หมูสามชั้นลองดูนะจะอร่อยขนาดไหนนะฮะ แต่เยอะมากสองถุง ใหญ่ๆนี้นะฮะ ได้หลายเมนูเลยนะฮะ แนะนำด้วยนะครับกับฟักทองนะครับฟักทอง แก่ๆเลย อันนี้ก็ จะบวชหรือจะแกงคั่วดีเดี๋ยว คิดก่อนนะฮะแนะนำเมนูได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ โอ้ของฝากเยอะมากเลยนะของฝากจากคุณแม่นะครับอยากให้ทำเมนูไหนให้ชมก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้ที่นะ สวัสดีครับ